ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมเลขห้าตัวตรงออก ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เลขสามตัวบนออก เก้า แปด ห้า เก้า แปด ห้า เลขสองตัวบนออก แปด ห้า แปด ห้า เลขสองตัวล่างออก เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่สิบหกสิงหาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกห้า สาม เก้าเลขสองตัวบนออกสาม เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า ศูนย์หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสอง แปด หกเลขสองตัวบนออกแปด หกเลขสองตัวล่างออกแปด สี่ หวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกศูนย์ สี่ หนึ่ง เลขสองตัวบนออกสี่ หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสอง เก้า สอง เก้าขอทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับผลหวยฮานอยทุกวันครับ